นิยายรักเรื่อง เสน่หาล่าหัวใจ แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบสี่ ฉันไม่ได้ต้องการเครื่องมือของคุณ ขนิษฐาคำรามใส่หน้า แต่แม็กซ์ยังตอบกลับด้วยรอยยิ้มชวนหลงใหลเช่นเดิม แต่ผู้การของคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ใช่ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มาก ผู้การสรยุทธเอ่ยอย่างเป็นปลื้ม เริ่มแรก เขาก็ตาวาวเมื่อได้เห็นอุปกรณ์ไฮเทคเช่นเดียวกับสิงห์และคนอื่นๆที่อยู่ในห้องจนเธอนึกฉุน นั่นสินะ มันไม่มีทางคิดเป็นอื่นได้เลย ถ้าเป็นฆาตกรโรคจิตหรือคนบ้า แม็กซ์ก็กล่อมได้อยู่ดี ในเมื่อเขามีเสน่ห์แห่งการเจรจาทั้งฐานะและท่าทางอันเป็นมิตรดึงดูดใจผู้พบเห็น นี่มันเข้าข่ายติดสินบนนะคะผู้การ เธอปรามาสทำให้เขายิ้มร้าย เปล่าสักหน่อย ผมแค่ทำตัวเป็นพลเมืองดี อยากช่วยเหลือกรมตำรวจเท่านั้นเอง และผมก็ไม่ขัดศรัทธาในเมื่อมันคือการบริจาค ผู้การทำท่าปางห้ามญาติ เมื่อเธอทำท่าจะแย้งขึ้นมาอีก การไม่รับของของคุณแม็กซ์ มันก็ไม่ทำให้เราได้งบเพิ่มหรอกนะ อีกอย่างค่าอุปกรณ์ที่คุณเบิกไป มันก็เกินงบประมาณรายปีไปแล้ว เราต้องการเครื่องมือเพิ่มนะครับหมวด สิงห์ช่วยเสริม เขากอดโน้ตบุ๊กแน่น ราวกับหวงของ เมื่อเห็นดังนั้นขนิษฐาจึงหันมาเล่นงานแม็กซ์แทน ออกไปคุยกับฉันด้านนอก ครับผม แม็กซ์แสร้งทำทีเป็นตำรวจ ตอบด้วยรอยยิ้มและหันมายิ้มแบบหล่อบาดใจ ตรงกันข้ามกับผู้หมวดสาวที่มองเขาราวกับเหมือนจะขย้ำคอเขาให้ตายคาที่ ทุกคนมองปฏิกิริยาของทั้งคู่แล้วนึกขำ แต่ก็ตีหน้าตายเพราะไม่อยากโดนลูกหลงไปด้วย คุณกำลังก้าวก่ายงานของฉันนะคะคุณแม็กซ์ เธอกระชากเสียงดุดัน เท้าสะเอวมองเขาอย่างเอาเรื่อง ผมชอบจัง เวลาที่คุณโกรธ โหดได้ใจชะมัด เขาทำเสียงเซ็กซี่ คุณจะชอบมากกว่านี้ หากฉันจะหักมือช่างสอดของคุณ เธอขู่เขาฟ่อราวกับแม่เสือสาว หากคุณต้องเสี่ยง ผมก็อยากแน่ใจว่า คุณจะมีอุปกรณ์ป้องกันที่มีมาตรฐานและปลอดภัย เขาบอกยิ้มยิ้ม อุปกรณ์ของทางตำรวจก็ดีอยู่แล้ว บอกเสียงอึกอักเล็กน้อยเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง และเขาก็หัวเราะออกมา ครับ ผมเชื่อ เธอหันมาค้อนเขา ทำไมคุณไม่ทำใจให้สบายๆกับมันอย่างที่คนอื่นเขาทำกันล่ะ ก็ ฉันไม่ชอบให้คนอื่นมองว่าฉัน เออ กำลัง เธอพูดไม่ออก ทั้งที่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าทำไมแม็กซ์ถึงมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้เธอเสมอ เขาจึงเชยคางเธอขึ้น สบตาเขาก่อนจะบอกอย่างอ่อนโยน สำหรับผมคนอื่นไม่สำคัญเท่าคุณ ชีวิตและความปลอดภัยของคุณคือสิ่งที่ผมแคร์ เธอแก้มแดงนิดๆ เข้าใจสิ่งที่เขาพยายามสื่อ คุณก็ทำราวกับว่ามันง่ายเสมอ เธอสะบัดหน้าปัดมือเขาออก ดวงตาสีอ่อนของเธอดูปวดร้าวและสับสน คุณทำให้ฉันยึดติดกับความสะดวกสบายที่คุณหามาให้ ไม่คิดบ้างหรือไงว่าถ้าวันหนึ่งฉันไม่มีคุณแล้วมันจะเป็นยังไง เธอถอนใจออกมาดังๆ เพราะเธอเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองทุกๆเรื่อง แต่ทว่าเรื่องเดียวที่เธอไม่เคยมั่นใจเลย นั่นก็คือเรื่องของความรัก เพราะมันไม่มีมาตรฐานอย่างแน่นอน ไม่มีทาง ผมรู้ว่าผมทำร้ายคุณมามากมายแค่ไหน ผมทำให้คุณเจ็บปวดและหมดความเชื่อมั่นในตัวของผม แต่ผมยินดีจะใช้ทุกวินาทีของชีวิตที่เหลืออยู่ทำให้คุณเชื่อว่าผมจะไม่มีวันทิ้งคุณ แม้จะไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนก็เถอะ เขาบอกอย่างหนักแน่น ฉันควรจะดีใจที่ได้ยินใช่ไหม คุณควรสบายใจและมีความสุขตลอดไป นั่นแหละที่ผมต้องการ คำพูดของแม็กซ์วนเวียนอยู่ในหัวสมองของเธอ ปกติขนิษฐาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แต่แม็กซ์มาทำให้เธอปั่นป่วนในอารมณ์ เพียงแค่เขาเข้ามาในชีวิตที่เธอพยายามปัดมันออกไป และเอาเรื่องงานเข้ามาคิดแทน มันช่วยดึงความสนใจของเธอให้อยู่กับร่องกับรอยได้บ้าง เมื่อคนมีไม่มากนัก เธอจึงต้องส่งจริญญาออกไปเฝ้าโกดังของโจชัว คู่กันกับสิงห์ อีกอย่างเธอไม่อยากดึงคนนอกเข้ามาทำงานของตำรวจ แต่กลับเกิดปัญหาเมื่อสิงห์ เมื่อจริญญาไม่ยอม ที่จะไปทำงานคู่กับสิงห์ และสิงห์ก็ไม่ยอมให้ตำรวจสาวออกไปทำงานคนเดียว ทั้งคู่จึงเถียงกันจนคณิษฐาที่ยืนฟังอยู่เงียบๆถึงกับเหลืออด ปัง เสียงตบโต๊ะดังลั่น นั่นทำให้สิงห์และจริญญาที่ต่างถกเถียงกันถึงกับสะดุ้ง หยุดเถียงกันสักที ทั้งสองหุบปากฉับ เหล่มองผู้หมวดสาวที่เดือดดาลอย่างทนไม่ไหว จริญญา เธออยากทำงานภาคสนามมานานแล้วไม่ใช่หรือไง และตอนนี้ฉันก็ให้โอกาสเธอ เธอก็ควรจะพอใจนะสิ ส่วนนาย สิงห์ นายหุบปากมากๆของนายสักที ทีมเราเหลือกันอยู่ไม่กี่คนแล้ว จ่าจ้อยก็ต้องติดอยู่กับการเฝ้าสายของโจชัว ตอนนี้ฉันเองก็ถูกจับตามอง คงออกไปปฏิบัติการเองไม่ได้ และโกดังนั่นก็เป็นความหวังสุดท้ายที่เราจะโยงไปหาโจชัวได้ เราจะทำให้เสียเรื่องไม่ได้เด็ดขาด ถึงเวลาที่พวกนายต้องหัดพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้แล้ว คำอธิบายนั้นของเธอทำให้ทั้งสองต้องหุบปากเงียบเสียง จริญญาขบริมฝีปากล่างด้วยความละอายใจ เธอไม่ควรทำตัวเป็นคนเจ้าปัญหาของทีม เธอจึงจะหันมาขอโทษสิงห์ ฉันขอโทษ ต่อไปนี้ฉันจะพยายามไม่พูดกวนประสาทเธออีก จริญญานิ่งอึ้ง เมื่อสิงห์กลับเป็นฝ่ายขอโทษเธอเสียแทน เอาละ เริ่มเข้าเรื่องกันสักที คณิษฐาขัดขึ้น ด้วยการยื่นเอกสารในมือวางกลางโต๊ะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของโกดังดังกล่าว จะมีการขอกำลังมาเสริม จนกว่าเราจะแน่ใจถึงที่ตั้ง สิ่งผิดกฎหมายที่มันทำอยู่ในนั้น อย่างที่รู้ๆกันว่า ตอนนี้ กรมของเรามีตำรวจนอกรีตแฝงอยู่ และที่สำคัญเรายังไม่รู้ตัวมัน สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการระวังตัว และอย่าให้ข้อมูลของเรารั่วไหลได้เป็นอันขาด ทั้งสองรีบรับคำพร้อมกัน คณิษฐาจึงถอนใจออกมา หลังจากจับคู่กัดมาทำงานด้วยกันได้ดีอีกครั้ง หลังจากนั้น หลังจากได้จัดการกับลูกน้องเสร็จ เธอก็เริ่มทำงานต่อจนแทบจะไม่มีเวลาดื่มน้ำ ตกเย็นดวงตาของผู้หมวด ก็รู้สึกปวดร้าวอ่อนล้าไปหมด จนเธอต้องวางเอกสารพวกนั้นลง เมื่อเห็นเวลาอันสมควรว่าเธอจะต้องกลับบ้านเสียที จากนั้นจึงเก็บเอกสารต่างๆ เธอยอมรับ อย่างไม่เต็มใจเลยว่าถ้าหากให้แม็กซ์มาช่วยงานเธอ คงไม่มากมายขนาดนี้ แต่ฝันไปเถอะอย่า เธอแอบค่อนแคะ เพราะไม่อยากให้เขาได้ใจ หากเธอจะลงทุนไปขอร้อง หญิงสาวเดินไปหารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันโปรด ขับออกมาไม่ถึงห้านาที ที่ออกมาจากกรมตำรวจ เธอก็ได้พบว่าเธอกำลังถูกติดตามโดยรถโฟร์วีลสีดำติดฟิล์มกรองแสงมืดทึบ มุม มุมปากของเธอยกยิ้มอย่างนึกสนุกขณะลอบมองจากกระจก เธอเร่งความเร็วแต่ก็ยังทิ้งระยะให้พอที่พวกมันจะตามได้ทัน เสียงเครื่องยนต์ผสมกับเสียงล้อบด บดกับถนนดังสนั่นดังเอี๊ยดอ๊าดขณะที่รถทั้งสองคันขับเคี่ยวกันบนถนน หญิงสาวหักเลี้ยวกระทัน กระทันหัน ขับซอกแซกเข้าไปในซอยอย่างชำนาญ เสียงเบรกตามมาด้วยเสียงเครื่องยนต์ของโฟร์วีลที่หักเลี้ยวตามมา เธอยิ้มอย่างหมายมาด มาดูกันสิว่าจะเจ๋งแค่ไหน คณิษฐาขับหลบซิกแซกเข้าไปยังซอกซอยที่วุ่นวาย รถคันนั้นพลัดหลงกับเธอและขับเข้าไปเจอทางตัน พวกมันลงจากรถลงมาสอดสายสายหา พวกมันลงจากรถลงมาเพื่อสอดสายสายตาหาเธอ เฮ้ย นางนั่นมันหายไปไหนวะ มีคนหนึ่งเอ่ยถาม เฮ้ย พวกแก ตามหาฉันอยู่หรอ คณิษฐาร้องเรียก ก่อนจะตรงเข้าจัดการกับคนขับอย่างจัง พวกมันมากันแค่สามคน ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากที่เธอจะจัดการคว่ำพวกมัน ถ้าพวกมันไม่ได้ชักปืนออกมายิงเธอนะนะ ไม่นานเธอก็ซัดคนที่สองลงไปนอนโอดโอยบนพื้น ขณะที่คนที่สามสาวหมัดใส่เธอ เธอหลบไม่ทันแค่เสี้ยววิจึงโดนเข้าที่แก้มซ้าย ถึงไม่แรงนัก แต่มันก็ทำให้เธอมึน และเพราะมีไหวพริบ ที่เหนือกว่าจึงหลบหมัด ที่มันส่งออกมาอีกครั้ง เธอเอี้ยวตัวหลบและฟันศอกเข้าที่กลางหน้าผากของมันจนได้เลือด ขณะที่เธอเองก็ยก ยกนิ้วปาดเลือดที่ไหลจากปากแตกๆของเธอเช่นกัน แก นางสารเลว มันคำรามใส่เธอ หญิงสาวยิ้มยั่ว ไม่เอาน่า แค่นี้ก็โมโหแล้วหรอ เธอ เยาะเย้ยมันด้วยโทสะ ทำให้มันรีบถลาเข้าหาเธอ ด้วยความโมโห เธอสอยมันเข้าเต็มปลายคาง ทำเอาชายชุดดำร่างยักษ์ ถึงกับหลับกลางอากาศ งานนี้เธอแค่เอาคืนมันกลับไปหาเจ้านาย ให้มันร้องไห้แงๆฟ้องเจ้านายของมันเลย คราวนี้แค่ลูกน้องกระจอกกระจอกที่ถูกส่งมา เอาไปสืบสวนก็คงไม่ได้เรื่องอะไร เธอจึงไม่คิดจะเสียเวลา ขณะที่เธอหันกลับไปหาบิ๊กไบค์คันโปรด และกลับมาที่คฤหาสน์เงียบๆ ตอนนั้น แม็กซ์กำลังทำงานอยู่กับผู้ช่วยคนใหม่ของเขา ซึ่งยังไม่เก่งเท่าที่ควร อีกทั้งความคิดความอ่านก็ตื้นเขินเกินไป จนชายหนุ่มต้องพิจารณาการทำงานของอีกฝ่ายใหม่ ก่อนที่เขาจะจับการเคลื่อนไหวตรงหน้าห้องทำงานของเขาได้ ที่รัก ทำไมคุณต้องย่องเหมือนแมวด้วย เขาหันมาเอ่ยทัก และคณิษฐาก็สะดุ้งน้อยๆด้วยความขัดใจ เพราะเธอไม่อยากให้เขาเห็นสภาพของเธอตอนนี้น่ะสิ ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่เธอต้องย่อง อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ฉันเปล่า ผู้หมวดสาวแย้ง ความจริงเธอแค่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจะผ่านห้องทำงานของเขาไป และหลบเข้าห้องนอนก่อนที่เขาจะทันสังเกตเห็นอะไร แต่คนหูไวตาไวอย่างแม็กซ์มีหรือที่เขาจะไม่รู้ และเขาก็ขมวดคิ้วเมื่อเห็นรอยหยดเลือดที่เสื้อเชิ้ตสีขาวของเธอ ที่รัก เสื้อคุณเปื้อนเลือด นั่นปะไร หญิงสาวสบถ ไหน ไม่มีหรอก เธอรีบปฏิเสธ ตั้งท่าจะเดินหนีเมื่อเขาลุกมาหาเธอ หน้าไปโดนอะไรมา เขาถามเสียงแข็ง ปลายนิ้วแกร่งจับคางมน หันแก้มข้างที่ช้ำมาสู่สายตาเขา ก็ ก็แค่ทะเลาะกับพวกนักเลงปลายแถวนะ เธอตอบอ้อมแอม แต่สีหน้าไม่สะทกสะท้าน โจชัวส่งคนมาทำเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่ เปล่า เธอตกตะลึง เมื่อเห็นเขามีสีหน้าเดือดดาลอย่างปิดไม่มิด โทสะทำให้เขาแล่นไปที่โรงรถ เตรียมจะเอารถออกไปจัดการกับคนที่ทำร้ายเธอ แม็กซ์ ไม่ หยุดนะ เธอดึงแขนเขาจ้าละวัน เขาก็สะบัดมือหนี เธอจึงกอดแขนเขาเอาไว้แน่น ที่รักมันทำร้ายคุณ เธอตวาดเขากลับ ฉันต่างหากที่ทำร้ายมันน่ะ เรื่องของโจชัวฉันกัดจัดการมันเอง อีกอย่างคุณแค่คนเดียวจะไปทำอะไรมันได้ เธอให้สติเขา แต่เขากลับสบถเป็นน้ำไหลไฟดับ แม็กซ์ คุณต้องรู้จักควบคุม ความเป็นห่วงของคุณที่มีต่อฉัน ให้อยู่ในขอบเขตในความพอดีนะ เข้าใจไหม เขาคำรามลั่น หันมากอดตอบเธอ ให้ตายเถอะข้าวฟ่าง ผมไม่ชอบเลย ผมไม่ชอบที่คุณต้องออกไปเสี่ยงแบบนั้น ผม โถบ้าเอ้ย เขาสบถอีก เพราะเขาไม่ต้องการให้คนที่รักเสี่ยง เขาไม่อยากเสียเธอไป อันตรายมันอยู่รอบตัว เธอและเขาก็ไม่อาจทนเห็นคนที่รัก ต้องถูกทำร้ายแบบนี้ และเธอก็เห็นแล้วว่าเธอทำให้เขาเป็นห่วงมากแค่ไหน แม้จะพอใจที่ได้เห็นภาพนั้น แต่เธอก็รู้ว่าต่อไปเธอคงต้องระวังให้มากกว่านี้ เพราะเธอเองก็ไม่อยากจะสูญเสียเขาไปเช่นเดียวกันจบแล้วนะคะ เสน่หาล่าหัวใจตอนที่สิบสี่เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถึงยอดวิวมันจะน้อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังมีคนฟังอยู่ ก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ยังไงตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของตาด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเงินเดือนของตาจ่ายยังไงนะคะ ก็จ่ายผ่าน YouTube นี่แหละค่ะ แค่คุณดูโฆษณาในคลิปของตาให้ YouTube นะคะ YouTube ก็จะแบ่งค่าโฆษณานั้นมาให้ตาเนาะ นี่คือรายได้หลักๆของตาเลยนะคะ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าก็แล้วกันค่ะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากรู้ว่ามันมีกี่ตอนนะคะ อันนี้ตายังตอบไม่ได้นะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันนะคะ เนาะ ตาก็เลยไม่รู้ค่ะว่าตาจะทำได้กี่ตอนนะ ตามีงานประจำค่ะ พอทำงานประจำแล้วก็จะ อ่า พอทำงานประจำแล้วก็จะมานั่งเขียนนิยายนะคะ ก็คือเอาเวลา เอาเวลาพักผ่อนมาทำงานนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกันแล้วกันเนาะ ถ้าชอบคลิปของตานะคะ เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ อืม อย่าลืม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงก็พูดคุยกันได้ค่ะ เนาะ เราก็เพื่อนกันนั่นแหละ <laughs> ตาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงเนาะ แต่ว่าตาก็ชอบนะคะ ที่จะอ่านคอมเมนต์เนาะ แม้ว่าตอนนี้ มันจะซบเซาหน่อย ก็ถ้าคุณช่วยตาได้ก็ช่วยกดไลค์นะคะ จะกดแชร์ให้ก็ได้เนาะ แล้วก็การคอมเมนต์ก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันดูเหมือนเรามีคนสนใจเยอะอะไรเงี้ย ก็เข้ามาคอมเมนต์ แต่ขอให้คอมเมนต์ในสิ่งที่ดีนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช้คำหยาบคายเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ในเรื่องของนิยายไม่ทิ้งเบอร์โทรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นตามนี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังตาอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพของคุณด้วย หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาในเพลย์ลิสต์ในช่องของตานะคะ อย่างเช่นเรื่องนี้ชื่อ อย่างเช่นนะคะ เรื่องนี้ชื่อ เอ่อ เสน่หาล่าหัวใจ คุณก็เข้าไปในเสน่หาล่าหัวใจเนาะ แล้วก็กด กดตอนที่หนึ่ง บทนำอะไรเงี้ย แล้วก็หรือไม่ก็มันมันจะมีวงกลมสีแดงนะคะ เป็นรูปเพลย์ กดตรงนั้นก็ได้ค่ะ มันก็ได้เหมือนกันนะ มันก็จะรันให้คุณไปเรื่อยๆเนาะ นิยายในช่องของตาฟังฟรีทั้งหมดนะคะ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ เสียอย่างเดียว เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตของคุณที่เข้ามาดูตาเท่านั้นเองแหละ เนาะ แล้วก็ ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเท่านั้นแหละนะคะ เพราะว่าตาก็ยังมีหนี้มีสินนะ ทุกวันนี้ตาก็ไม่ได้ใช้เงินจำนวนนี้นะคะ ที่ตาได้มาจาก YouTube เนาะ อ๋อ ก็คือใช้ ก็ใช้นั่นแหละค่ะ ก็คือใช้ใน เอ่อ ในการจ่ายหนี้แล้วก็ รายจ่าย ซึ่งมีอยู่ประจำไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวนะคะ บอกเอาไว้ก่อนเนาะ อาจจะมีค่าเครื่องเขียนเนาะ ที่ตาเขียนอยู่เพราะใช้ตาใช้เขียนจริงๆ ปากกากระดาษเนาะ ซึ่งมันเปลืองมาก ตามีสมุดเป็นตั้งๆเลยนะคะ แล้วก็ปากกาก็ซื้อทีมเป็นโหลๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หมดเร็วมากจริงๆ ปากกานี่ สองสามวันก็หมดแล้วเนาะ หนึ่งด้าม ด้ามละสิบกว่าบาทนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นโหลในราคาโหลมันก็จะถูกนะคะ เข้าร้านเครื่องเขียนนะเนาะ ตาก็พยายามหาวิธีประหยัดเนาะ เอาละค่ะ ไม่พูดเยอะนะ ยังไงก็ฝากติดตามนิยายของตาพอดีว่ามันถึงเวลางานแล้วค่ะ ตาต้องรีบไปนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนิยายของตานะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ